สวัสดีค่ะ พวกเรา Harmony สาขารามอินทราตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า Challenger Hall เมืองทองธานีค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ภายในงานนี้ยังเปิดตัว Hyper เอช ที แล้วก็ Aion Y Plus สี่หนึ่งศูนย์ Premium นะคะ ในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
และภายในงานยังมีรถให้ชมอีกหลายรุ่นค่ะ
สำหรับตัว Hyper เอช ที ราคาเปิดตัวเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
พิเศษสำหรับลูกค้าที่จองในงานนี้เท่านั้น
Hyper เอช ที Booking หนึ่งหมื่น บาท
เรา offer เพิ่มอีก สี่หมื่น บาทค่ะ
สำหรับ สองร้อย คันแรกที่จองภายในงานนี้เท่านั้น คุ้มสุดๆไปเลย
และ AIONYPlus สี่เก้าศูนย์ Premium ลดราคาลงเหลือเพียง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โปรโมชั่นและแคมเปญทั้งหมดเฉพาะในงานนี้เท่านั้น
พวกเรา Harmony รามอินทราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่าน ทั้งก่อนและหลังการขาย แล้วพบกันนะคะ